ค่ะ คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของพลังงานกันบ้างนะคะโดยเฉพาะแหล่งก๊าซธรรมชาติ NGV สินภูฮ่อมที่จังหวัดอุดรธานีถือว่าเป็นแหล่งผลิตก๊าซ NGV ที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วการปิดซ่อมบำรุงระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 กันยายนนี้ทางกระทรวงพลังงานเขาออกมายืนยันชัดเจนนะคะว่าจะไม่กระทบกับการใช้ก๊าซ NGV โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานอย่างแน่นอนแต่ว่าผู้ประกอบการภาคขนส่งเองที่ต้องใช้ NGV เป็นปริมาณมหาศาลเองยังคงกังวลกับเรื่องนี้คุณสุจิตรา กิจไพโรจน์มีรายละเอียดของเรื่องนี้ให้เราติดตามกันค่ะเชิญค่ะ
การปิดซ่อมบำรุงอุปกรณ์จากแหล่งผลิตก๊าซ NGV สินภูฮ่อมระหว่างวันที่ 8-12 กันยายนนี้ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้รถโดยเฉพาะผู้ประกอบการภาคขนส่งทั่วทั้งภาคอีสานซึ่งมีความต้องการใช้ก๊าซ NGV สูงกว่า 800 ตันต่อวัน แหล่งผลิตก๊าซธรรมชาติสินภูฮ่อมจังหวัดอุดรธานีมีแผนหยุดซ่อมบำรุงรักษาอุปกรณ์ทำให้บริษัทปตท.จำกัดมหาชนมีความจำเป็นต้องหยุดจ่ายก๊าซ NGV ณ สถานีจ่ายก๊าซหลักที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นซึ่งส่งผลให้สถานีบริการ NGV รวม 37 แห่งในพื้นที่ 12 จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบด้วยขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อุดรธานี เลย มุกดาหาร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีขาดแคลนก๊าซ NGV ปัจจุบันสถานีจ่ายก๊าซหลักที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นมีกำลังการผลิต 520 ตันต่อวันซึ่งยังคงไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีความต้องการใช้กว่า 800 ตันต่อวันประกอบกับในช่วงวันที่ 8-12 กันยายนนี้หยุดซ่อมบำรุงจึงส่งผลให้ปริมาณก๊าซ NGV ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจำกัดโดยทางกระทรวงพลังงานได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการระบบท่อเขต 4 ของบริษัทปตท.พร้อมทั้งวางแผนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรองรับสถานการณ์อย่างไรก็ตามกระทรวงพลังงานมั่นใจว่าการปิดซ่อมบำรุงอุปกรณ์จากแหล่งผลิตก๊าซธรรมชาติ NGV สินภูฮ่อมไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนและผู้ประกอบการขนส่งเนื่องจากยังมี NGV จากสถานีย่อยจังหวัดสระบุรีมารองรับความต้องการใช้ชั่วคราว
ก็ให้ความมั่นใจกับทุกๆคนที่อยู่ในภาคนี้ว่าจะไม่มีการขาดจะมีการขนส่ง ก๊าซ จากที่อื่นมาเพื่อมาใช้ที่นี่นะครับก็ในเรื่องของการขาดแคลนคงไม่มี
ทั้งนี้แหล่งผลิตก๊าซธรรมชาติสินภูฮ่อมจะกลับมาจ่ายก๊าซได้อีกครั้งในวันที่ 13 กันยายนนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ได้แจ้งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและพลังงานจังหวัดประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้เข้าใจเพื่อลดความตื่นตระหนกแล้วสถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพสุจิตรากิจไพโรจน์ TNN24 รายงาน
ขอบคุณรายงานจากคุณสุจิตราด้วยนะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชม